อารุสวาไกมูวาเลยเนาะก็เลยกว่าเอาควายดิ เดี๋ยวดิตะโกนเลย บอแล้วเนาะ ทุบเลยเลย เอเลียเอเลีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กว่าตาดิ บาดเบลีบาดเบลี ควายดาเบกันเหนียวอะไรเนี่ย
เที่ยเราก็ได้เที่ย
อ๋อญาปีญาปี อยู่รออยู่รอตาคลอ
ปลาชอบปลาชอบปลาชอบ
ปลาชอบฮะ นี่
ดู
เออเนาะ
มันในที่เดียว
เอ้ย เนี่ยผัดโดนละแต่
มาปะเกดด้วยมาลี่เลยสอระหาบนโดนี่เจ นี่ละละ
ท่านนี่ก็อุครุครุ
เลยสอแล้วก็เต จับบนพัน
เนี่ยไปสอนควายเนี่ยไงท่านละก็ป่วย
บุกป่วยมากินเธอป่วยเลยคลุ